ผู้ชมครับดูนะฮะ อันนี้มันฟันยางของเด็กอะฮะ เนี่ยครับเขาบอกสั่งซื้อไปนะราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทสุดท้ายได้เป็นของเล่นเด็กมาอันนี้ไปหาซื้อได้เลยตามพวกร้านขายของทั่วไปฮะราคาประมาณสิบบาท เขาบอกโกรธจังเลยอะทำไมทำกันแบบนี้อะปะโถคนหวังจะหาที่พึ่งพาแล้วดูสิแหมถามว่าขาวไหมเออมันขาวแหละ เรียงสวยไหมเออมันสวยแหละแต่พองับเข้าไปดิ มันงับไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงนะฮะเขาบอกว่าโอ้โหเสียใจมากๆเลยอุตส่าห์ตั้งใจอ่านรีวิวนะว่าอ่านละเอียดแล้วนะว่าเออมันน่าจะไม่หลอกกันแล้วดูดิอะไรกันเนี่ยนะฮะเขาบอกตอนของมาส่งเขาอะจัดรายการวิทยุอยู่นะแฟนเขาก็เลยออกไปรับสินค้าให้ พอเสร็จงานเท่านั้นแหละเขาก็มาแกะดูโอ้โหเห็นแบบนี้เขาบอก ปวดหัวฮะปวดหัวเอาจริงนะไอเสียเงินหกร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันเจ็บใจ มันเจ็บใจฮะที่ได้แบบนี้มาสี่อัน อยากจะฝากฮะพ่อค้าแม่ค้านะครับอย่าหลอกลวงกันแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่เขาทำงานอาชีพขายของออนไลน์ทุกวันนี้มันแย่อยู่แล้ว
ครับ
เออเดี๋ยวคนจะไม่กล้าสั่งกันซะเปล่าๆเออแล้วนี่เขาไปแจ้งความไปเนี่ยไม่บอกซะด้วยดิ
อืม ครับ
เออเป็นไงเต๋อเอาซะหน่อยไหม
น่าน่าแจ้งความเสียหน่อย
เอาไหมเต๋อเอาไหม
อ่า ไม่เป็นไรครับ อา
ทำไม
ก็ อะฮะ
เออเห็นใจพี่เขานะ
เห็นใจครับ
เออแล้วเมื่อกี้คุณก้มหน้าทำไมอ่ะ
ก็ไม่คิดว่า เอ่อ ฟันปลอมที่ซื้อมาจะออกมาเป็นรูปแบบนั้นครับ
ดูดิ เห็นใจจริงนะพี่เอาจริงนะ
ใช่ครับ อา
เออสงสารนะไม่ไปหลอกกันแบบเนี้ย
ไงก็ซื้อ ของออนไลน์ก็เช็กกันดี ๆ ด้วยนะครับ
โอ้
ครับ
แย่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 